มาจ้าไก่เราก็สุกแล้วล่ะสุกแล้วล่ะเนาะ ตักเสิร์ฟเลยจ้ะ นี่เป็นน่องเลย นี่ น้ำข้นนะน้ำเข้มข้นเลย พี่น้องจ้ะ นี่ น่ากินว่าน่ากินว่า เข้มข้นจ้ะเข้มข้นเข้มข้น บายบาย สวัสดีค่ะมาวันนี้เราจะมาทำพะแนงไก่ ไม่ใช่สิขอโทษ ลูอิส สตอรี่นะคะจะมาทำ มัสมั่นไก่สไตล์ลูอิส สตอรี่นะคะ สไตล์ลูอิสนะคะมีอะไรก็ใส่อันนั้นไม่มีก็ไม่ใส่จ้า นี่ก็ แล้วก็เจียวหอมก่อนนะคะ เจียวหอมให้มันหอมก่อนนะคะแล้วค่อยเอาพริกแกงลงนะ อันนี้สไตล์ลูอิสนะ หอมเราก็น่าจะได้ที่แล้วจ้ะน่าจะได้ที่แล้วเนาะ นี่ เป็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะ โอ้ยเราถนัดคนละข้างกันเนาะ ที่พะแนงลงแล้วก็คั่วเลย ใส่เลยนะจ๊ะใส่เลยนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ แล้วก็ใส่นี่ กะทิ หัวกะทินะคะหัวกะทิ ก็มาผัดใส่กันเลยจ้ะ หม้อก็หมุนดีแตะ นี่ ไหมจ๊ะ ผัดเลยค่ะผัดเลย พริกแกง ทีนี้เราก็ เตรียมใส่น้ำมันเลยจ้าเตรียมใส่น้ำกะทิเลยนะคะน้ำกะทินะคะ เลย นี่ แล้วก็ทำให้น้ำมันเดือด เราจะปรุงไปเลยค่ะ มัสมั่นต้องมีหวานนิดนึงนะคะนี่ น้ำตาล นิดเดียว ช้อนโต๊ะนะคะ กับครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งหรอก เกลือป่นนิดนึง ใส่เยอะไม่ได้เพราะว่าเราต้องใส่ ไอ้นี่ขนม เราต้องใส่ขนอสองก้อนนะคะ ขนอไก่นะขนอไก่ หนึ่งก้อน สองก้อนนะคะแค่นี้ จะบอกให้นะคะถั่วไม่ใส่นะคะทุกท่านจ้ะ มันฝรั่งไม่ใส่ค่ะ <laughs> ใส่แค่นี้ละจ้ะ ใส่แต่ไก่นะคะ ใส่แต่ไก่กินกับข้าวไม่ต้องใส่มันฝรั่งจ้ะ ไม่ใส่มันฝรั่ง แล้วค่อยมาดูกันนะคะแล้วน้ำมันเดือดแล้วก็ พอน้ำเดือดเราก็จะเอาไก่ลงนะคะ เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง ของคนให้ขนอมันละลายจ้ะ ให้ขนอไก่มันละลาย ใส่ถั่วหรือใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้จ้ะแต่ไม่ใส่นะเพราะว่า เขาไม่ชอบกินกันเราก็ทำตามที่เขาชอบกินเนาะ สูตรเรานี่แหละสูตรเรานี่แหละ สูตรครอบครัวเรานี่แหละชอบกินแบบไหนเนาะ พอ ไก่เราก็ล้างก็สับไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไก่นะคะไก่เนาะ เดือดแล้วเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว เดือดแล้วเราก็เอาน้ำลงเอาไก่ลงเลยเนาะ ไก่ลง ใช้มือเลยนะจ๊ะไม่เป็นไรจ้ะมือล้างแล้ว เยอะนะเยอะ ไม่ใส่มันฝรั่งเพราะ ไม่อยากใส่ <laughs> ไม่อยากใส่นะคะไม่อยากใส่ นี่ เดี๋ยวเราจะ ต้มให้ไก่สุกนะคะเราค่อยมาดูกันนะคะมาจ้ะมาดูว่าไก่เราได้ที่หรือยังร้อนหรือเปล่าถ้าร้อนเราก็จับไม่ได้นะ น่าจะได้แล้วนะ กระเด็นกระดอนมาแล้วโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระเด็นกระดอน เดือดเถอะนะสิ มันเดือดมันก็กระเด็นกระดอนเด้อพี่น้องเด้อน่ะเห็นบ่ ดูมาดูไก่แล้ว ยัง รอให้ใส่สุกกว่านี้ก่อน น่ากินมากเนื้อใหญ่ๆ อ้วนอ้วน <laughs> อีกหน่อยจ้ะอีกหน่อยเนาะ มาจ้าไก่เราก็สุกแล้วล่ะสุกแล้วล่ะเนาะ ตักเสิร์ฟเลยจ้ะ นี่เป็นน่องเลย นี่ น้ำข้นนะน้ำเข้มข้นเลย พี่น้องจ้ะ นี่ น่ากินว่าน่ากินว่า เข้มข้นจ้ะเข้มข้นเข้มข้น บ๊ายบาย